เอาจริงๆนะ อีก100 ปีข้างหน้า นุชคงไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วแหละ เวลา ถ้าใช้ก็หมด ไม่ใช้ก็หมด เราออกไปใช้เวลาให้เป็นประโยชน์กันนะคะ หนูคิดว่าวันนี้นุชจะไปตัดผม ให้คนชรา คนไข้ที่นอนติดเตียง เตรียมอาวุธก่อนค่ะ ไดร์แบตเตอเลี่ยน กรรไกร พร้อมแล้ว เราไปทำประโยชน์กับสังคมกันนะคะ ไปเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ My Family Nursing Home คุณยายนั่งรออยู่เลยค่ะ นุชได้โทรมานัดวันไว้ เจ้าหน้าที่ได้เตรียมคนไข้รอแล้วค่ะ ประมาณ10 กว่าคน คนไข้ที่นี่อายุมาก บางท่านก็เดินไม่ได้ ต้องนั่งรถวีลแชร์ การตัดผมคนแก่เราจะต้องใช้วิธีการเหมือนตัดผมเด็กอะค่ะ ต้องคุยต้องเล่น
เดี๋ยวตัดผมนะ ตัดผมสวยๆนะคะ ไม่วอนอยู่นิ่งๆนะคะ
คุ้มค่าหน่อยนะจ๊ะ แต่สวยๆเลยเนาะ เอาสวยขนาดไหนจ๊ะ สวยมากสวยน้อย คุณยายบอกว่าสวยน้อยด้วยนะ สวยมากไม่ได้เหรอจ๊ะ โอ้ผมยาวเลยเนาะ ผมยาวเลย ม
ไม่วอนอยู่นิ่งๆนะคะ
ีช่างเข้ามาตัดให้บ้างไหม
ไม่มี
จริงเหรอ
นานแล้วไม่ได้ตัดกันเองก็คอยเล็มเล็มเล็มกันไปเองนะคะ
แล้ว จริงเหรอ
ไม่ค่อยเป็นทรงอะไรไม่ก็ทรง skinhead อะไรอย่างเงี้ย
เก่งนะพูดถึงอะตัดกันได้เลยอะเก่งนะ คุณยายอายุ90 กว่า นั่งนิ่ง ทำเหมือนไม่ดื้อค่ะ คนเราเมื่ออายุมากขึ้น เขาบอกว่าจะกลับกลายเป็นเด็ก มีดื้อกันบ้าง บางคนก็คุยเก่ง ตัดไปคุยไป 90ก็กลายเป็นเด็กเหมือนเดิม
ก็ไม่รู้ที่อนาคตของเรายังไม่รู้ว่าเราจะไปถึงไหน ให้เขายังอยู่ลุกคุ้มแล้ว
คุ้มนะ เรื่องจริงค่ะ เราไม่รู้หรอกอนาคตเราจะอยู่ได้แค่ไหน บางคนก็อยากจะตาย แต่ชีวิตคนเรามันไม่ใช่คอมพิวเตอร์นี่คะ ใช้จะกด shutdown เสร็จแล้วมันจะดับได้ง่ายๆ อย่างเก่งก็แค่ restart จริงไหม ไว้ผมยาวเลยอ่ะ
ยังค่ะเหลือหลายคน
แต่สั้นๆนะยายเนาะ เวลาสระจะได้สบาย
พูดเท่าไหร่ค่ะ
เหนื่อยแล้วมั้งไม่อยากพูดแล้วพูดมา90 ปีแล้ว ใช่ไหมยาย พูดมา บางคนก็คุยเก่ง บางคนก็ไม่อยากคุย อย่างที่ว่าแหละ คุยมาตั้ง90 กว่าปีแล้ว ไม่รู้จะคุยอะไรอีก เอาสั้นๆนะโอ้ผมยาวรอหนูเหรอจ๊ะ คุณยายท่านนี้คุยเก่ง หนูก็ได้แต่แซวว่า ไปทำสีร้านไหนมาคะ สีแฟชั่นเลยนะเนี่ย เมื่อรู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดของนุช คุณยายก็อวยพรกันใหญ่
ร่ำรวยเงินทอง
ไม่ดี
สวยดี
ไม่เคยใส่แว่นตา
ขอให้ยายหายไวๆนะ
นายเขาใส่ไม่
นะตัดผมให้สวยนะยาย
สวย
สวยนะเยี่ยม
ทำมาค้าขึ้น
ค่ะ
ยายไม่มีอะไรให้
ไม่เป็นไรค่ะหนูตัดให้ฟรีนะยายนะ ขอให้ยายแข็งแรงแข็งแรงนะ หายไวๆนะคะ
ขอให้เจริญเจริญนะ ขอให้แข็งแรงนะ
ค่ะยาย
ขอให้ทำมาหากินร่ำรวยนะ
มาตัดผมวันนี้ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆ แต่คำอวยพรของคุณยายแต่ละคนทำให้นุชมีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วเขาก็มีหมอหรือว่าไปหาหมอข้างนอกคะ
มีเรามีหมอประจำ
อ๋อมีหมอประจำด้วย
หมอเป็นเจ้าของ
คือถ้าใครมีหมอประจำอยู่แล้วก็ออกไปข้างนอก
ก็ถ้ามีนัดมีอะไรเนี่ยก็จะต้องไปตามนัดที่นั่นก็เอายากลับมา
แต่ที่นี่ก็มีหมอประจำอยู่ด้วย
ก็ตรวจดูทั่วๆไปธรรมดาเนี่ยค่ะ
แล้วคะเผื่อว่าจะมีคน
ก็มีเบอร์โทรก็ติดต่อก็ 062-864-4659 นะคะก็โทรมาได้ตลอด ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่
Alright, alright, alright.
เสร็จภารกิจกันแล้ว เราไปหาอะไรอร่อยๆทานกันค่ะ ที่นี่คือมังกรบุฟเฟ่ทะเลเผา อยู่ที่สุขสวัสดิ์ซอย 27 นะคะ มาช่วง 4 โมงครึ่ง ได้คิวที่ 76 เลยค่ะ รอคิว 21 คน โอ้โห นุชจองพรีเมียมเลยนะคะ 499 บาท แนะนำนะคะ คนที่จะมาทานรองท้องมานิดนึง เพราะรอคิวกันนานมากอะ รอ รอ แล้วก็รอค่ะ เมื่อได้เรียกคิวแล้ว เหมือนได้ถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวเลยค่ะ เย้ ที่นี่มีอาหารทะเลที่สดๆนะคะ กุ้งเขาก็มีแบบเป็นๆเลย ให้น็อกน้ำแข็งกัน สดๆกันเลยนะคะ ปลากระพงเป็นตัวๆ ปูดำ ปูม้า มีโซนให้ตำส้มตำด้วยนะคะ วันนี้มาไม่ทันกล้วยบดชีค่ะ หมดซะก่อน เหลือแต่ขนมหวานค่ะ ไอศครีม ผักสดๆกันเลยนะคะ หอยตัวใหญ่ๆ ปูม้า หอยเชลล์ หอยแครง มีแมงดาด้วยนะคะ ไข่เต็มท้องเลย อ๋อ อย่าลืมไป มีกั้งกระดานด้วย ตัวนี้คือสัตว์ประหลาดค่ะ มันคือ ปูจักจั่นยักษ์ค่ะ ขอเซลฟี่กับมันหน่อย เอาจริงๆนะ เกิดมาเพิ่งเห็นตัวมันใหญ่ขนาดนี้ค่ะ ตกใจหมดเลยอ่ะ เราต้องนำมาย่าง แล้วมากินให้หายตกใจกันหน่อยนะคะ เรามากินกุ้งกันดีกว่าค่ะ กุ้งที่นี่เขาน็อกน้ำแข็ง สดๆกันเลยนะคะ อันนี้คือกั้งกระดานค่ะ แกะออกมาแล้วเนื้อเต็มเลย ตัวนี้ค่ะ สุดยอดอ่ะ กินแบบว่าลืมสวยกันเลยทีเดียวค่ะ งาบ นุชนะนึกสงสารเจ้าของร้านมากเลยอ่ะ เขาเอากำไรมาจากไหนคะ 499 อ่ะ ของมันสดแล้วมันก็แพงมากนะคะตอนนี้ ใครจะมาทานต้องรีบมานะคะ เพราะว่าถ้าค่ำๆนี่คนเยอะมากเลย ตอนรถมาฝนตกเห็นไหมคะ คลุมร่มรอกันเลยอ่ะ ได้เวลากลับแล้วค่ะ วันนี้ได้ทั้งบุญได้ทั้งอิ่มท้อง สบายใจกันไปเลยค่ะ Happy birthday to me ใครชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนุชด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย